ชิมราเมงฟิวชั่นความแซ่บที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครกับโฮมราเมง
ราเมงน้ำพริกหมูแห้งครับผมมันจะมีความเข้มข้นมีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานของมันเลย
ครับ
ปิดท้ายแวะชมความน่ารักของเหล่าเพื่อนตัวน้อย ที่สวนสัตว์เพื่อนเดรัจฉาน กลับมาสู่ช่วงที่ 2 ยังอยู่บนเส้นเทพรักษ์เปลี่ยนจากอาหารจีนมาเป็นญี่ปุ่นกันบ้าง แต่เป็นญี่ปุ่นที่ได้รับการฟิวชั่นไทยมาอย่างสร้างสรรค์กับร้านโฮมราเมง โฮมราเมงร้านเล็กๆ แต่อบอุ่น ผสมผสานราเมงแบบญี่ปุ่น เข้ากับรสชาติจัดจ้านท้องถิ่นของไทย สร้างความแตกต่างที่ไม่เหมือนใคร และก็เป็นที่นิยมของคนย่านนี้มาแล้วกว่า 2 ปี โดยเจ้าของร้านสัญชาติไทยอย่างคุณยีนส์ที่เริ่มต้นเข้าครัวทำอาหารจริงจังในช่วงโควิด ก่อนมีความคิดอยากเปิดร้านอาหารเป็นของตัวเอง แต่อยากทำอะไรที่แตกต่าง เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว จึงคิดว่าน่าจะทำราเมงฟิวชั่น เพราะตัวเองชอบทานราเมงเหมือนกัน แต่ขนาดว่าชอบมาก แต่ยังกลับรู้สึกว่าราเมงมีความเลี่ยนมากๆเช่นกัน เลยลองหยิบเมนูแซ่บๆไทยๆมาลองฟิวชั่นกันดู ลองผิดลองถูก ทั้งทำให้คนที่บ้านลองทาน ส่งไปให้เพื่อนๆลองชิม จนกว่าจะลงตัวก็ใช้เวลามากกว่าครึ่งปีเลยครับ ดูจากภาพแล้วเนี่ย ผมก็เดาไม่ออกนะครับ ว่าจะเอาอะไรมาผสมกันบ้าง เดี๋ยวให้คุณยีนส์แนะนำเมนูดีกว่าครับ
ฟังประวัติกันไปคร่าวๆแล้วครับคุณผู้ชมครับจากช่างแต่งมอเตอร์ไซค์สู่ร้านราเมงนะครับชื่อดังเลยทีเดียวในย่านเทพรักษ์นี้นั่นเองแหละนะฮะเจ้าของร้านรอต้อนรับเราอยู่แล้วครับผมสวัสดีครับผมคุณยีนส์คัรับ
ครับสวัสดีคร บสวัสดีครับ
สองว่าหนึ่งส่วนประกอบสำคัญของราเมงเรื่องของความอร่อยนี่คือเรื่องของน้ำซุปนั่นเองได้ข้อมูลว่าเป็นน้ำซุปผัก
ครับ ทางร้านเลือกเบ็ดน้ำซุปผักเพราะว่าเราอยากให้แบบเป็นอะไรที่ทุกคนทานได้ง่าย
อีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญนี่คือเรื่องของเส้นครับเส้นของทางร้านเป็นยังไงครับ
ครับผม อืม ครับจะเป็นเส้นสดที่เราสั่งโรงงานผลิตมันจะเหนียวเหนียวหนึบๆหน่อยนะครับแต่ทีนี้มันก็ต้องอยู่กับระยะเวลาในการ
ครับ
ลวกเส้นด้วยครับ
มาเริ่มที่เมนูที่ต้องบอกว่าน่าสนใจมากไม่เคยเห็นเคยเห็นที่นี่ราเมงแจ่วฮ้อนหมู
ครับ ตัวน้ำซุปแจ่วฮ้อนอันนี้ครับจะเป็นสไตล์อีสานหน่อยจะมีความหอมสมุนไพรไทยเปรี้ยวนำเผ็ดเค็มแล้วค่อยหวานคือผมมันจะต้องทำเป็นตัวซอสสำเร็จรูปมันต้องใช้วัตถุดิบประมาณเกือบ20อย่างพอเคี่ยวเสร็จปุ๊บผมยังต้องเอามาปั่นเพื่อให้น้ำซอสมีความเข้มข้น
ครับ
ผักโรยก็ใส่เต็มเหมือนกันก็จะมีพวกหอมแขกต้นหอมผักชีฝรั่งผักชีลาว
อืม อืม ครับ
หอมเจียวอะไรเงี้ยครับก็จะทำให้มีกลิ่นของผักเนี่ย รุนแรงมากขึ้น
มาอีกหนึ่งเมนูน่าทานมากเลย
ครับ
สองอ่านชื่อมันคือราเมงซุปปลาหมึกครับ
มีความตั้งใจว่าจะทำมาทดแทนเมนูทงคัตสึเราก็เลยเอาตัวปลาหมึกแห้ง
อืม
ลงไปเคี่ยวลงไปปั่นแล้วก็ใส่ส่วนผสมต่างๆเพิ่มเข้าไปพอเราเคี่ยวได้ 2-3 ชั่วโมงเราก็จะเอามาปั่นต่อเพิ่มอีกตัวเนื้อปลาหมึกเนี่ยมันอยู่ในน้ำแบบเน้นๆเลยครับชั้นนี้ก็จะมีเป็นตัวปลาแห้งตัวสาหร่ายตัวหอมเจียวแล้วก็พวกผักโรยต้นหอม
ครับ
ผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแขกอะไรเงี้ยครับแล้วก็ตบท้ายด้วยพริกไทยนิดหน่อย
อือหือ ราเมงแบบน้ำไปแล้วพี่ยีนจ๋ามีแบบแห้งให้สองได้ทานบ้างไหม
ครับ มีครับผมจะเป็นราเมงน้ำพริกหมูแห้งครับผมถ้าเป็นวัตถุดิบหลักเลยก็จะเป็นตัวน้ำพริกซึ่งตัวน้ำพริกตัวนี้ครับมันจะมีความเข้มข้นมีความเปรี้ยวเผ็ดเค็มหวานของมันเลย
อือฮึ ครับ อื มครับ
แล้วก็ยังมีพวกวัตถุดิบพวกผักโรยต่างๆเนี่ยครับก็จะช่วยผสมผสานให้มันออกมาเป็นรสชาติที่มันอร่อยมากยิ่งขึ้น
ครับ ครับ
และผมเสิร์ฟพร้อมน้ำซุปปลาแห้งด้วยครับ
อ๋อ
ก็จริงๆได้แรงบันดาลใจ
อืม
ตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็กๆอะไรเงี้ยครับหน้าโรงเรียนจะมีขายพวกยากิโซบะพอเรานึกขึ้นได้เราเปิดร้าน
อือฮึ ฮะ
เราก็อยากทำเมนูแบบนี้
เมนูต่อไปที่อยากแนะนำครับผมพี่ยีนจ๋าสองขอแบบสดชื่นบ้าง
ได้เลยครับสดชื่นสดชื่นเรเมงเย็นครับผมให้อารมณ์คล้ายๆเหมือนเราทานสลัดแต่ว่าเป็นแบบมีเส้นเส้นเนี่ยเราจะลวกเสร็จปุ๊บแต่เราก็ต้องเอาเป็นแช่น้ำแข็งเพิ่มเพื่อให้เส้นมันมีความเหนียวหนึบมากขึ้นซอสเรเมงเย็นก็จะมีเป็นซอสน้ำสลัดผสมกับซอสทาท่าซอสแล้วก็มีพวกกุ้งมีไข่กุ้งมีไข่หวาน
นั่นก็คือ ว้าว อืม ครับ อืม ครับ
จะให้รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆแล้วก็ชามไปแช่ตู้เย็นไว้เหมือนกันครับ
ครับ โอ้โฮ
นะครับยำแซ่บแมงกะพรุนใครมาก็จะต้องสั่งมาทานเล่นกินคู่กับราเมงก็อร่อยทำในแบบสไตล์ร้านก็คือว่าเป็นการยำแบบไทยเข้าไป
ครับ
มันจะช่วยทำให้เราแบบกินแล้วเรารู้สึกแบบแก้เลี่ยนแก้อะไรได้ดีเลยครับ
จากช่างซ่อมมอเตอร์ไซค์ซ่อมรถหรือว่าแต่งรถอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มาทำร้านอาหารสไตล์ญี่ปุ่นแต่ว่าเพิ่มความเป็นไทยด้วยรสชาติด้วยสไตล์ต่างๆสองถามถึงความภูมิใจหน่อยสิครับคุณยีนครับรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ต้องขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับที่มาทานอาหารที่ร้านหรือมาลองชิมลองเปิดประสบการณ์ใหม่ๆภูมิใจมากที่ว่าเราสามารถคิดค้นเมนูที่มันเป็นเมนูฟิวชั่น
อืม
ลูกค้าก็มีมาชมเยอะอย่างเงี้ยครับว่าแบบเป็นเมนูที่แบบไม่เคยทานที่ไหนนะ
ครับ อืม
ทำรสชาติได้ดีร้านจะเปิดประมาณ 11 โมงถึง 3 ทุ่มครับผมแล้วก็จะหยุดทุกวันจันทร์ร้านจะอยู่บนถนนเทพรักษ์สุขาภิบาล 5 ครับเบอร์โทร 098-198-5222 ครับมีบริการทาง Delivery ด้วยครับผม
เดี๋ยวจะสั่งมาให้คุณผู้ชมนี่ครับได้เห็นหน้าตาตัวจริงๆเลยพร้อมกับลองรสชาติแสนอร่อยของราเมงฟิวชั่นแบบญี่ปุ่นแบบนี้ด้วยนะฮะขอบคุณคุณยีนส์มากครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
แค่ได้ยินชื่อเมนูก็น่าลองนะครับ ราเมงซุปปลาหมึกเนี่ยยังพอเคยได้กินบ้าง แต่ราเมงแจ่วฮ้อนหมู ราเมงน้ำพริกหมูแห้งเนี่ยไม่เคยเห็นไม่เคยลองจริงๆ แต่ว่าคุณสองพร้อมจะพิสูจน์แล้วนะครับ อิตาดาคิมัสให้
คุณผู้ชมครับหน้าตาดีเหลือเกินอย่ารอช้ามาเริ่มที่เมนูแรกของเราครับกับราเมงแจ่วฮ้อนเดี๋ยวชิมน้ำซุปกันก่อนเลยฮะ โอ้โห ดีจังเลยอ่ะมีรสชาติซ่าๆเผ็ดๆร้อนๆนะฮะเดี๋ยวคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยโอ้โหคุณผู้ชม ตัวนี้มันมีความเข้มข้นฮะคุณผู้ชมครับ และพอคลุกเคล้าของตัวเส้นกับตัวเครื่องทั้งหมดในชามนี้แล้วนะฮะเราจะได้ความหวานของ base น้ำซุปผักออกมา texture ของตัวเส้นราเมงมีความนุ่มเด้งหนึบหนึบต้องบอกว่านี่คือทีเด็ดเลยทีเดียวเชียวกับเมนูนี้ฮะมาต่ออีกหนึ่งเมนูครับกับราเมงซุปปลาหมึกครับ ลองชิมน้ำซุปกันก่อนครับ คุณผู้ชมผมจะบอกว่าน้ำซุปเนี่ยรสชาติปลาหมึกเนี่ยนะฮะความโดดเด่นที่สองรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเสน่ห์คือมันมีกลิ่นแล้วก็รสชาติปลาแห้ง เติมเต็มขึ้นมาเลยฮะคุณผู้ชม ใครสายแบบ clean clean นะครับทานง่ายๆไม่ได้ทานเผ็ดนะครับหรือว่าไม่ได้ชอบแบบรสชาติจัดจ้านแบบไทยๆมาราเมงซุปปลาหมึกได้เลยมาคุณผู้ชมครับเมนูต่อไปฮะราเมงน้ำพริกหมูแห้ง มาอันดับแรกเราบีบมะนาวกันก่อนนะครับ บีบมะนาวเรียบร้อยแล้วทำการคลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้โอ้โหคุณผู้ชมฮะ หน้าตาของเมนูนี้เริ่มสวยขึ้นแล้วนะคุณผู้ชมครับโหต้องบอกว่าเคลือบไปในเส้นของราเมนแบบนี้เลยครับ ด้วยความที่เราเป็นแบบรสชาติไทยที่มีความแซ่บมีความจัดจ้านครับพอเราบีบมะนาวเข้าไปเนี่ยมันกลมกล่อมลงกับตัวเครื่องตัวพริกเผาแล้วก็วัตถุดิบที่ใส่มาให้ในชามนี้นะฮะมาที่เมนูเย็นกันนะฮะเรเมงเย็นเย็นยันชามโหเย็นเจี๊ยบเลยนะครับมาโหดูดีไข่กุ้งไข่หวานเนื้อกุ้งนะครับอ่ะมองด้วยตาเปล่าคุณผู้ชมครับอารมณ์แบบสปาเกตตี้คาโบนาร่า enjoy ครับ คุณผู้ชมครับทางร้านเขาเสิร์ฟหอมเจียวเข้ามาให้ด้วยนะครับเราใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะเพิ่มความแบบ texture กรุบกรอบอร่อยอร่อยนะฮะเมื่อสักครู่นี้ที่ทานไปคำแรกคุณผู้ชมมันสดชื่นเลยแล้วมีรสชาติเปรี้ยว จากมะนาวและที่สำคัญเส้นมันเย็นและมันสดชื่นมาก จำให้ดีครับเมนูนี้มีชื่อว่าเรเมงเย็นครับเมนูของทานเล่นนะฮะกับยำแมงกะพรุนญี่ปุ่นนะฮะด้านบนเนี่ยเขาจะให้วาซาบิมาด้วยนะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราลองทานแบบไม่มีวาซาบิก่อนยำแบบไทยๆนะฮะ เคี้ยวแบบกรึบๆครับ หอมงาขึ้นมาเลยนะฮะสิ่งที่ตามมาคือความเป็นไทยความแซ่บความจัดจ้านคือเผ็ดเฉดเดียวกับที่เราทานยำเลยนะคุณผู้ชม นี่ฮะคุณผู้ชมครับ โอ้โหนี่วาซาบิฮะ คุณผู้ชมครับหากคุณผู้ชมเนี่ยชอบทานเมนูราเมงครับนี่คือร้านราเมงครับที่ฟิวชั่นรสชาติความเป็นไทยเข้าไปได้อย่างลงตัวที่สุดจริงๆนะฮะและ EATER The Journey หาให้คุณเรียบร้อยแล้วกับร้านโฮมราเมงครับ
โฮมราเมงอยู่บนถนนเทพรักษ์ระหว่างซอยเทพรักษ์ 48 และเทพรักษ์ 50 อยู่เลยหมู่บ้านศุภาลัยเอเลแกนต์พหลโยธิน 50 มาเล็กน้อยครับ ร้านเปิดวันอังคารถึงวันอาทิตย์ 11 โมงครึ่งถึง 3 ทุ่ม หยุดเฉพาะวันจันทร์ โฮมราเมงเล็กๆ ที่เป็น fusion food แต่กลับผสมผสานความหลากหลายไว้อย่างลงตัว เป็นที่นิยมของคนเทพรักษ์ใครยังไม่เคยลอง แนะนำให้สั่ง Delivery มาลองก่อนได้ครับ แต่ถ้าหากอยากมาชิลที่ร้าน หยิบโทรศัพท์ สแกนแผนที่มุมขวาล่างของจอได้เลย Bangkok Eye Hospital เลียบทางด่วนรามอินทรา
ดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆมาจะได้ไม่พลาดกันที่ YouTube 411 Play ครับ